สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปชมเหรียญ10 บาทที่มีราคาการซื้อขายจริงๆถึง 100,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนั้นจะเป็นเหรียญ10 บาทแบบไหนก็เดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่มามอบความรู้และสาระดีๆให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าเหรียญ10 บาทแบบไหนที่มีราคาเป็นแสนนะครับก็มีการซื้อขายจริงๆในหมู่ของนักสะสมมีการประมูลในหมู่นักสะสมเกิดขึ้นจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทที่มีการซื้อขายจริงๆในหมู่ของนักสะสมและมีราคาหลักแสนขึ้นไปเนี่ยก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 นั่นเองครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 มันพิเศษยังไงมันมีความแปลกมีความใหม่มีความ ราคาแพงเพราะอะไรนะครับก็เป็นเพราะว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยมีจำนวนการผลิตเพียง100 เหรียญเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือมีจำนวนการผลิตที่น้อยที่สุดในบรรดาเหรียญ10 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 จากตามข้อมูลแล้วเนี่ยเหรียญแท้จะมีการผลิตเพียงแค่100 เหรียญเท่านั้นนะครับถ้ามาลองเฉลี่ยคนในประเทศไทย70 กว่าล้านคนเนี่ยก็ พูดง่ายๆก็คือมีน้อยมากๆนะครับ พูดกันง่ายๆคือประมาณ 700,000 กว่าคนจะมีแค่1เหรียญเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆคือเป็นเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่หายากที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงครับเพราะว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 มีจำนวนการผลิตเพียง100 เหรียญเท่านั้นเองนะครับสำหรับเหรียญแท้แต่คำเตือนครับเพื่อนๆหลายคนจะบอกว่าผมมีหนูมีฉันมีใครๆก็มีนะครับคำตอบก็คือว่าเหรียญคุณ ให้ไปดูที่ปลายหางของเลข3นะครับว่าเหรียญ10 บาทของคุณเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นเหรียญแท้เลข3ทั้ง2ตัวจะต้องเท่ากันและเลข3ตัวที่2อ่ะ33ตัวที่เลข3ตัวที่2เนี่ยจะต้องไม่มีรอยเจียที่หางนะครับรอยเจียที่หางจะต้องไม่มีนะครับฉะนั้น เหรียญ10 บาทปีพ.ศ.
2533 ถ้าเป็นเหรียญแท้จะต้องไม่มีรอยเจียที่หางนะครับ หลายคนมีแล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วว่ามีรอยเจียอย่างชัดเจนนะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยเป็นเหรียญ10 บาทที่มีคนเอาไปทำปลอมแปลงมากที่สุดจริงๆนะครับ เพราะว่าในหมู่วงการนักสะสมเนี่ยมีราคาเล่นกันเป็นแสนขึ้นไง ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกมิจฉาชีพ 18 มงกุฎ มีพวกต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ยเอาเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2537 เนี่ยมาเจียหางออกแล้วก็มาดัดแปลงเหรียญให้กลายเป็นคล้ายๆเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 นะครับ ฉะนั้นก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าให้ระมัดระวังนะครับ เหรียญเก๊ของเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 มีเกลื่อนไปหมดนะครับ มีแบบ ผมเคยเห็นคนเอามาวางขายด้วยนะพูดง่ายๆคือขายเหรียญเก๊นะครับนั่นแหละนะครับเหรียญ10 บาทปี 2533 มีเกลื่อนเต็มไปหมด วิธีดูง่ายนิดเดียวครับ ให้ดูตรงปลายหางของเลข3ตัวสุดท้าย ถ้าปลายหางของเลข3ตัวสุดท้ายมัน มีรอยเจียหรือมีรอยอะไรบางอย่างอ่ะที่มันคล้ายๆรอยแบบขีดข่วนหรือเป็นรอยอะไรบางอย่างอ่ะให้คุณดูอ่ะมันจะเป็นรอยๆนั่นแหละนะครับ ก็คือเหรียญเก๊ละนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เพราะว่าเหรียญแท้เนี่ยมีน้อยมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่แรที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ ฉะนั้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เนี่ยจึงมีราคาในวงการนักสะสมสูงสุดถึง 300,000 บาทนะครับในการประมูลของนักสะสมที่แท้จริง มีคนพบเจอเหรียญแท้แล้วนะครับ และเป็นเหรียญจริงๆ ไม่ใช่เหรียญเจีย ไม่ใช่เหรียญตกแต่ง ไม่ใช่เหรียญเก๊ มีราคาสูงสุดเนี่ยถึง 300,000 บาทในสภาพ UNC ย้ำนะครับ เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 ถ้าเป็นเหรียญแท้ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการเจีย เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน เป็นเหรียญ UNC ไม่มีคราบ ไม่มีขนแมว ไม่มีรอยใดๆเนี่ย ราคาประมูลเนี่ยมีการประมูลสูงสุดจบไปที่ 300,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่มีการซื้อขายจริง แต่ว่าหลายเหรียญที่ทุกคนบอกผมมีหนูมีฉันมี โอ้โห พอไปดูแล้วมีรอยเจียที่หางนะครับ ฉะนั้นเหรียญ10 บาทปี 2533 จึงเป็นเหรียญ10 บาท2สีที่มี การปลอมแปลงมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าถ้าไม่มีรอยเจียเนี่ยก็แปลว่าเป็นเหรียญแท้ ถ้าไม่มี ร่องรอยเหมือนกับว่า เลข3ตัวสุดท้ายอ่ะดูแค่ตรงนั้นก่อน แล้วที่เหลือมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ พูดง่ายๆคือเหรียญ10 บาทปี 2533 เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่แท้จริงที่น้อยมากๆนะครับ ฉะนั้นนักสะสมรุ่นเด็กหรือว่ารุ่นพี่รุ่นพ่อหรือแม้แต่รุ่นปู่ปรมาจารย์นักสะสมเนี่ยก็ยังตามหาเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เพราะว่ามีจำนวนการผลิตที่น้อยมากเหลือเกินนะครับ มีจำนวนการผลิตที่แบบ โอ้โห แค่100เหรียญน่ะ จาก คน 77 ล้านคนน่ะ คือมันน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความต้องการทางตลาดสูงตามหลักการตลาดเลยนะครับอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่มีจำนวนน้อยแล้วมีความต้องการมากสิ่งนั้นจะมีราคาแพงอะไรก็ตามที่มีจำนวนมากแต่มีความต้องการน้อยสิ่งนั้นจะราคาถูกฉะนั้นนะครับเหรียญ10 บาทที่มีราคาสูงสุดหลักแสนจริงๆก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 เท่านั้นนะครับย้ำนะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 แท้เท่านั้นนะครับที่จะมีราคาเป็นแสนส่วนเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่เยอะมีจำนวนการผลิตที่มหาศาลมีจำนวนการผลิตที่สูงมากๆนะครับฉะนั้นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 เนี่ยก็ไม่ได้มีราคาซื้อขายเป็นแสนอย่างที่เพื่อนๆหลายคนเข้าใจนะครับฟังให้ชัดๆนะครับหลายคนชอบส่งเหรียญ10 บาทปี 37 มาตอบตรงนี้ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 เนี่ยไม่ได้มีราคาเป็นแสนนะครับเหรียญ10 บาทปี 2537 ถ้าใครมีเนี่ยก็คุณสามารถใช้ซื้อของสามารถใช้ซื้ออะไรก็ได้ตามแต่ใจคุณเลยนะครับเพราะว่าเหรียญ10 บาทปี 2537 ไม่ได้มีราคาสูงไม่ได้มีราคาแพงไม่ได้มีราคาแบบ เวอร์ที่ใครหลายๆคนเข้าใจนะครับมีราคาเท่าหน้าเหรียญใครมีก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเหรียญ10 บาทที่แพงจริงๆก็คือเหรียญ10 บาทปี 2533 แท้เท่านั้นนะครับ10 บาทปี 2533 แท้เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ผมเคยเห็นแค่ในพิพิธภัณฑ์เหมือนกันนะครับเพราะว่า แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คืองานประมูลเป็นแค่2ที่เท่านั้นแหละที่เคยเห็นเหรียญแท้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่หายากมันเป็นเหรียญที่ราคาแพงมันเป็นเหรียญที่ใครหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากได้นะครับฉะนั้นเหรียญ10 บาทปี 2533 แท้ก็จะมีราคาหลักแสนจริงๆนะครับไม่ ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยนะครับตามข่าวก็คือเหรียญ10 บาทปี 33 ถ้าแท้เนี่ยก็มีราคาแน่นอนนะครับแต่ว่าหลายๆคนที่ส่งรูปมาให้ดูอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะไม่ได้ดิสไม่ได้ว่าใครนะครับเหรียญ10 บาทที่คุณเก็บไว้อ่ะเก๊ก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็นรอยเจียหางเห็นชัดๆเลยแบบดูง่ายดูกลางดูยากเห็นมาหมดแล้วนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็เหมือนกับ ทำรอยเจียให้เป็นรอยผ่านการใช้งานอ่ะแต่ว่ายังไงก็ไม่เนียนเพราะว่าเลข3ตัวสุดท้ายมัน เล็กกว่าเลข3อีกตัวหนึ่งนะครับฉะนั้นมันไม่เนียนอ่ะพูดง่ายๆคือยังไม่เนียนนะครับแต่ว่าผมเชื่อเลยว่าตอนนี้เหรียญ10 บาทปี 2533 เนี่ยเริ่มมีเกที่ เลเวลสูงขึ้นนะครับฉะนั้นเพื่อนๆระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับบางคนเห็นว่าอุ้ยมันขายกันหลักร้อยหลักพันหรือบางที่เนี่ยขายกันแค่หลักหมื่นต้นๆเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยเหรียญ10 บาทปี 33 เอาแล้วมีหลายร้านประกาศรับซื้อฉันจะเป็นเศรษฐีแล้วฉันจะรวยแล้วปรากฏเหรียญเก๊เหรียญเจียนะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆให้ระมัดระวังเรื่องเหรียญเก๊เหรียญเจียเหรียญตกแต่งเหรียญดัดแปลงด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญ10 บาทปี 2533 เป็นเหรียญที่มีการดัดแปลงสูงมากใน บรรดาเหรียญ10 บาท2สีนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอมายืนยันข้อมูลตามข่าวหลายๆข่าวหลายๆสื่อที่ลงกันนะครับว่าเหรียญ10 บาทปี 2533 ถ้าเป็นเหรียญแท้มีราคาสูงถึงหลักแสนจริงๆนะครับและในงานประมูลก็สูงถึงหลักแสนจริงๆแต่ย้ำนะครับต้องเป็นเหรียญแท้เท่านั้นนะไม่ใช่เหรียญเก๊เหรียญเจียจะมีราคานะครับเหรียญเก๊เหรียญเจียถ้าใครทำอยู่ก็มีโอกาสที่จะโดนดำเนินคดีได้นะครับเพราะว่ามีความผิดตามหลักการปลอมแปลงหรือว่ามีการ ทำเลียนแบบหรืออะไรก็ตามแต่นะครับมีความผิดตามกฎหมายนะครับสำหรับเหรียญเก๊เหรียญเจียแต่สำหรับเหรียญแท้นี่ก็โอ้โหรับทรัพย์กันอู้ฟู่เลยนะครับฉะนั้นถ้าใครมีเหรียญแท้เนี่ยก็รับทรัพย์ไปนะครับแต่ถ้าเหรียญเก๊เหรียญเจียเนี่ยก็ อันตรายนะครับก็ฝากมาให้ข้อมูลเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปให้ข้อมูลให้ความรู้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ